บอกกล่าวเล่าเรื่องบำเหน็จบำนาญกับสำนักงานคลังเขต 4 ตอนบำเหน็จค้ำประกันบำเหน็จค้ำประกันหมายถึงการนำสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอดไปค้ำประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงิน กฎหมาย และระเบียบที่เกี่ยวข้องกับบำเหน็จค้ำประกัน 1. พระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ฉบับที่ 26 พ.ศ. 2553 2. พระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ฉบับที่ 7 พ.ศ. 2553 3. ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยบำเหน็จลูกจ้าง ฉบับที่ 10 พ.ศ. 2557 ขั้นตอนและวิธีการขอหนังสือรับรองในบำเหน็จตกทอด เพื่อนำไปประกันการกู้เงินกับสถาบันการเงิน หรือเรียกว่าบำเหน็จค้ำประกัน ตามหนังสือกรมบัญชีกลาง ด่วนที่สุดที่กค 0411.7/14 ลงวันที่ 28 มกราคม 2565 เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติในการขอรับและการจ่ายเบี้ยหวัด บำเหน็จบำนาญ และเงินอื่นในลักษณะเดียวกัน ผ่านระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล 1. การยื่นคำร้อง ผู้รับบำนาญหรือผู้รับบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพ หรือผู้รับบำเหน็จรายเดือน ยื่นแบบคำร้องขอหนังสือรับรองสิทธิในบำเหน็จตกทอด เพื่อใช้เป็นหลักประกันการกู้เงิน ต่อส่วนราชการผู้เบิก 2. เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้เบิก ตรวจสอบความถูกต้องและความครบถ้วนดังนี้ 2.1 เป็นผู้รับบำนาญหรือผู้รับบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพ หรือผู้รับบำเหน็จรายเดือน 2.2 มีทายาทผู้มีสิทธิรับบำเหน็จตกทอด ตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการและได้แสดงเจตนา ระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอด ไว้ต่อส่วนราชการต้นสังกัด หรือไม่มีทายาทผู้มีสิทธิรับบำเหน็จตกทอด ตามกฎหมายว่าด้วยบำเหน็จบำนาญข้าราชการ แต่ได้แสดงเจตนา ระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอด ไว้ต่อส่วนราชการต้นสังกัด 2.3 ผู้รับบำนาญรับรองว่าไม่มีกรณีที่ต้องทำประกันในการขอรับบำนาญตามที่กระทรวงการคลังกำหนด และไม่อยู่ระหว่างถูกอายัดบำนาญตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาล 3. เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้เบิกที่รับคำร้องตรวจสอบความถูกต้อง และความครบถ้วนแล้ว ลงนามรับรองในคำร้อง และบันทึกข้อมูลในระบบบำเหน็จค้ำประกันดังนี้ บันทึกรับรองว่ามีทายาทและหรือบุคคล ซึ่งผู้รับบำนาญ ผู้รับบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพ และผู้รับบำเหน็จรายเดือนได้แสดงเจตนา ระบุตัวผู้รับบำเหน็จตกทอด และไม่มีกรณีที่ต้องทำประกันในการขอรับบำนาญตามที่กระทรวงการคลังกำหนด และไม่อยู่ระหว่างถูกอายัดบำนาญตามคำพิพากษาหรือคำสั่งศาล บันทึกที่อยู่ เพื่อจัดส่งหนังสือรับรอง หลังจากนั้นให้เจ้าหน้าที่ส่วนราชการผู้เบิกที่รับคำร้อง ซึ่งปฏิบัติงานในระบบบำเหน็จบำนาญระดับหัวหน้า บันทึกข้อมูลส่งกรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัด ผ่านระบบบำเหน็จค้ำประกัน หนังสือรับรองสิทธิ์ มีอายุ 1 ปี นับแต่วันที่ได้รับอนุมัติ กรณีที่ได้รับหนังสือรับรองแล้ว ไม่สามารถยื่นคำร้องใหม่ ยกเว้นกรณีต่อไปนี้ บำเหน็จตกทอดที่จะใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันการกู้เงิน เพิ่มขึ้นหรือลดลง ผู้รับบำนาญขอยกเลิกการกู้เงิน หรือสถาบันการเงินไม่อนุมัติการกู้เงิน และไม่คืนหนังสือรับรอง การคำนวณบำเหน็จค้ำประกันของผู้รับบำนาญ หรือบำนาญพิเศษเหตุทุพพลภาพ มีสิทธิ์ 30 เท่าของบำนาญ หรือบำนาญพิเศษ บวก เงินช่วยค่าครองชีพ ลบบำเหน็จดำรงชีพที่รับไปแล้ว การคำนวณบำเหน็จค้ำประกันของผู้รับบำเหน็จรายเดือน มีสิทธิ 15 เท่า ของบำเหน็จรายเดือนที่ได้รับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ตามเอกสารที่แนบมาพร้อมวิดีโอนี้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สำนักงานคลังเขต 4 042 245 787